สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอแนะนำอาหารเสริมพืช Amino Unchun ฝาสีเขียว อันนี้เร่งการเจริญเติบโต แตกฮากแตกยอดใบเขียว ฟื้นฟูสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยวนะครับ ฝาเขียวขนาด 1 ลิตรนะฮะ Amino Unchun นะครับ เครื่องหมายการค้าอัญจันทร์ การซื้อปุ๋ยน้ำหรือว่าจะเป็นอะมิโนก็แล้วแต่อาหารเสริมพืช ควรจะมีสถานที่ผลิตนะครับ เบิ่งก่อนคือสถานที่ผลิตนะฮะ แล้วก็ผู้จัดจำหน่าย พี่น้องสิได้ของแท้ของมาตรฐาน อาหารเสริมพืช Amino Unchun กำลังฮือฮาครับ ทางจังหวัดชัยภูมิกำลังฮือฮา อันนี้ฉีดช่วงพืชที่เริ่มปลูกก็ได้ครับ มันจะมีอัตราการใช้อยู่ด้านข้างนี่แหละ พืชผักต่างๆ อะนะ แต่ว่าให้ฉีดแผ่วๆ เนาะ เบาๆ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับ พืชสวนพืชไร่นาข้าวไม้ดอกไม้ประดับนะครับ อัตราการใช้ที่อยู่ด้านใน ผมสิบ่เปิดเทโชว์ด้วยครับ เพราะว่าน้ำดำปิ๊ดเลย น้ำดำปิ๊ด พอเปิดเทแล้วก็ต้องขึ้นได้แพงไปขายนะ มันบ่พอขายตอนนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็สั่งทางบริษัทอีกอยู่ อาหารเสริมพืช Amino Unchun ควรสิฉีดช่วงบ่เกิน 9 โมงเช้า ฉีด 6 โมง บ่เกิน 9 โมงนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านี่พืชมันเปิดปากใบได้กว้างที่สุดนะครับ แล้วก็พืชสินำไปใช้ได้ทันทีนะครับ นี่คืออาหารเสริมพืช Amino Unchun เร่งการเจริญเติบโตนะครับ แล้วบาดนี้ควรฉีด 7 มื้อเทื่อหนึ่ง 7 ถึง 14 มื้อเทื่อหนึ่ง แต่ว่าผมฉีดทุเรียนผมฉีด 7 มื้อเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ขนาด 1 ลิตรครับ ใส่จนจบฤดูกาล บ่แพงครับ ราคายุครากหญ้าเฮานี่แหละครับ 495 บาท อาหารเสริมพืช Amino Unchun นะครับ กำลังเป็นที่ฮือฮาอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ